สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ลาลีก้าเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE วันนี้มีประเด็นการรับมอบถ้วยแชมป์ลาลีกาของเรอัลมาดริดมาเมาให้ฟังนะครับก็ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเฉยเลยครับจากการตัดสินใจที่ต้องบอกว่าเอาอะไรคิดของทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับมาดริดชนะกาดิสสามประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นนะครับในคู่ต่อมาบาร์เซโลนาบุกไปแพ้ให้กับจิโรนาสองประตูต่อสี่ที่สนามมอนติลิบีส่งผลให้แต้มขาดลอยครับเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ไปครองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมอบแชมป์ไม่ทันกันอยู่แล้วเพราะว่ามาดริดแข่งจบเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าบาร์ซ่าจะออกมาอย่างไงนะครับแต่นะครับพอทราบผลแล้วเนี่ยนะครับทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนซึ่งเคยถูกวิจารณ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับเกี่ยวกับการมอบแชมป์ล่าช้าโดยช่วงก่อนหน้านี้ครับในยุคสักประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยพวกเขาจะมอบถ้วยแชมป์ในฤดูกาลถัดไปครับให้กับทีมที่คว้าแชมป์ซึ่งถูกวิจารณ์ว่ามันไม่ได้ feel การฉลองแชมป์เลยครับการฉลองแชมป์ลาลีกาสเปนที่ผ่านๆมาฉลองกันแบบแห้งๆไม่มีถ้วยไม่มีอะไรซึ่งพอมีการปรับเปลี่ยนในระยะหลังก็ดีขึ้นแต่มาคราวนี้มีดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนตอนแรกประกาศครับบอกว่าจะไปมอบถ้วยแชมป์ให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยในเกมที่บุกไปเยือนกรานาดาในวันเสาร์หน้าอ้าวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับเพราะว่ากรานาดาคู่แข่งของเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังจะเล่นเกมแห่งชีวิตตอนนี้พวกเขาอยู่ในโซนตกชั้นตามหลังทีมอันดับสิบเจ็ดซึ่งเป็นทีมสุดท้ายที่จะรอดจากการตกชั้นอย่างเรอัลมายอร์กาเนี่ยสิบเอ็ดคะแนนขณะที่เหลือการแข่งขันอีกสี่นัดสิบสองแต้มเต็มให้เก็บเกี่ยวนั่นหมายความว่ากรานาดาพลาดไม่ได้เลยนะครับเสมอหรือว่าแพ้มาดริดจะตกชั้นทันทีเพราะฉะนั้นถ้ามาดริดจะไปฉลองแชมป์ในวันที่กรานาดาตกชั้นอะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าใครจำไม่ได้ปีที่แล้วบาร์เซโลนาฉลองแชมป์ในสนามของเอสปันยอนถูกแฟนเอสปันยอนลงมาไล่กระทืบนะครับนี่แหละครับก็เลยทำให้มาดริดบอกว่าอย่าอย่าวางงานกันนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันเลื่อนออกไปก่อนนะครับอ่ะจะวางตารางวันเวลาไว้ตรงไหนเดี๋ยวมาคุยกันแต่ไม่เอาเด็ดขาดไม่ฉลองแชมป์ในสนามของกรานาดาเคารพเขาบ้างทีนี้สหพันธ์ฟุตบอลสเปนก็กลับไปคิดครับใช้สมองอันปราดเปรื่องคิดเสร็จแล้วก็คิดได้บอกว่าโอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปมอบถ้วยแชมป์ให้กับพวกคุณที่เกมกับอาราเบสก็แล้วกันซึ่งจะเล่นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ซานติอาโกเบเนเบลต่อหน้าแฟนบอลซึ่งแฟนๆก็บอกโอเคอ่ะได้เข้าไปฉลองแชมป์ได้เห็นถ้วยบรรยากาศดีแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับแต่ยังไม่ทันไรครับสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเปลี่ยนใจอีกแล้วครับบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวไปมอบแชมป์ให้ในวันอาทิตย์นะครับก็คือหนึ่งวันหลังจากเล่นกับกานาดาเนี่ยนะครับไปมอบที่ไหนรู้ไหมครับไปมอบแชมป์ที่สนามซ้อมของเรอัลมาดริดครับ เก้าโมงครึ่งครับเอาแชมป์ไปมอบให้โอ้โหฉลองกันเละเทะเลยครับ แฟนเข้ามายังไงนะใช่ไหมครับ อ่ะมาดริดบอก เอ้าเก้าโมงครึ่งกับเก้าโมงครึ่งนะครับ เปโดโรชาประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนจะเข้าไปมอบแชมป์ให้กับเรอัลมาดริดนะครับในวันอาทิตย์หน้า หลังจากนั้นมาดริดจะเอาถ้วยเนี่ยนะครับอ่าแห่รอบเมือง แต่ก็ไม่ถึงกับรอบเมืองหรอกครับ จุดที่ไปมี สอง จุด จุดแรกก็คืออายุนตาเมียนโตหรือว่าสภาเทศบาลนะครับนครมาดริดเอาไปโชว์ให้นายกสภาดู หลังจากนั้นก็จะวกเข้าไปที่ลานน้ำพุซิบิเลซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับระยะห่างกันสักประมาณกิโลเศษๆไปฉลองแชมป์กันที่ลานน้ำพุซิบิเลซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเรอัลมาดริดนะครับก็กำหนดเอาไว้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาท้องถิ่นก็บวกหกเข้าไปครับสำหรับบ้านเราโอเคอ่ะนั่นก็เป็นในส่วนของความวุ่นวายของการมอบแชมป์นะครับซึ่งจริงๆเรื่องมันไม่น่ามีอะไรมากมายเลยถ้าคิดให้เหมือนชาวบ้านนะครับสหพันธ์ฟุตบอลสเปนดันไปคิดอะไรก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ลงตัวแล้วนะครับลงตัวแบบงงๆมอบแชมป์ที่สนามซ้อม